วันนี้จะมารีวิวให้ดูค่ะว่าเด็กๆที่ฝรั่งเศสเปิดเทอมทีจะต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนประมาณเท่าไหร่ พอดีวันนี้ว่างค่ะ ก็เลยต้องพาเด็กๆไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเตรียมที่จะเปิดเทอมต้นเดือนหน้านี้แล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนนะคะ ทุกคนจะต้องมีกระเป๋าด้วย รองเท้าเสื้อผ้ากีฬาอะไรต่างๆ หลายๆ อย่างจะต้องซื้อให้ใหม่ แต่ที่ฝรั่งเศสดีอย่างถ้าครอบครัวไหนที่รายได้ไม่เกินเกณฑ์ค่ะ ทุกคนจะสามารถขอเงินช่วยเหลือเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆได้ แต่ละโรงเรียนแต่ละชั้นเรียนเขาจะมี list มาให้เด็กๆเลยค่ะ ว่าจะต้องซื้ออะไรไว้มั่ง หวานก็จะให้เด็กๆเลือกเอาเลยว่าอยากได้สมุดสีอะไรปากกาสีอะไร วันนี้ก็เลยพาเขามาเลือกเอาค่ะทุกคน แค่อุปกรณ์การเรียนอย่างเดียววันนี้ซื้อให้แต่น้องจูเลอร์ก็หมดไปประมาณ 7,000 บาทค่ะ ยังไม่รวมที่จะต้องไปซื้อชุดกีฬารองเท้ากีฬาอีก ส่วนของน้องตะวันก็จะตกเกือบประมาณ 9,000 บาท เฉพาะอุปกรณ์การเรียน เพราะว่าน้องตะวันตอนนี้ปีนี้เขาจะขึ้นม.2 ส่วนจูเลอร์ก็จะขึ้นป.6 ค่ะทุกคน อุปกรณ์ก็เลยต้องแตกต่างกันหน่อย แล้วก็ของคุณพี่ก็จะเยอะกว่าของน้อง ส่วนเรื่องค่าเทอมน้องตะวันเรียนโรงเรียนเอกชนของจูเลอร์ก็เอกชนเหมือนกันค่ะ ค่าเทอมของน้องตะวันรวมทั้งค่าอาหารกลางวันอาทิตย์ละ 4 วันเดือนหนึ่งตกประมาณ 15,000 บาท ส่วนของจูเลอร์ก็ค่าอาหารกลางวันด้วยเดือนหนึ่งตกประมาณ 8,000 บาทค่ะ อาทิตย์ละ 2 วันอาหารกลางวันจูเลอร์